มีหลัก ธรรมะสั้นๆนะที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้ นะเป็นเรื่องของ การ ให้อภัย เมื่อเกิด ความโกรธปรากฏ นะ ความโกรธนะ มีเหตุมาจากอะไรก็มีเหตุมาจากผัสสะนะผัสสะกระทบ นะแล้วเกิดการปรุงแต่งผัสสะจนเกิดสิ่งที่เรียกว่า ทุกขเวทนา นะ แล้วไม่มีสติรู้ทันทุกขเวทนา จนเวทนานั้นนะแปรสภาพเป็นโทสะ นะเป็นความโกรธปรากฏ นะ ความโกรธ ย่อมมีกับ ปุถุชน ธรรมดา และ ผู้ได้สดับ นะตอนนี้อยู่ที่ว่าปุถุชนธรรมดาเนี่ยโกรธแล้วจะจัดการกับความโกรธอย่างไร ผู้ได้สดับ นะโกรธแล้วจะจัดการกับความโกรธอย่างไรนี่คือความแตกต่างกัน นะ ตอนนี้ความโกรธนะโกรธแล้วหายโกรธเอง นะ กับความโกรธเมื่อปรากฏแล้วเนี่ย หายโกรธเพราะการให้อภัย นะ สองอย่างนี้ไม่เหมือนกัน นะไม่เหมือนกันอย่างไรนะ คือโกรธแล้วหายโกรธเองนะ มันเป็นเรื่องของ ธรรมชาติเป็นเรื่องของธรรมดา มาทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเกิดแล้วต้องดับ นะ ความโกรธเมื่อปรากฏแล้วเนี่ยตั้งแล้วเนี่ย ยังไงก็ต้องดับ นะเพราะเป็นกฎของ ธรรมชาติ แต่การดับ ด้วยการให้ความโกรธที่โกรธแล้วเนี่ยหายโกรธเองเนี่ยไม่เป็นการบริหารจิตแต่อย่างใด เพราะมันดับไปตามอำนาจของ ธรรมชาติ นะ แต่เมื่อโกรธแล้วเนี่ยหายโกรธเพราะการให้อภัย เนี่ยเป็นการบริหารจิตโดยตรง นะเป็นการยกระดับนะของจิตให้สูงขึ้นดีขึ้น มีค่าขึ้น นะดังนั้นเมื่อ เราโกรธแล้วเนี่ย นะจะให้ความโกรธนั้น ดับไปเองตามสภาวะของธรรมชาติ หรือเมื่อเราโกรธแล้วเนี่ย เราจะมีการให้อภัย นะเมื่อให้อภัยความโกรธนั้น ก็ดับนะดังนั้นอยู่ที่เรา นะจะให้ความโกรธนั้น ดับไปเพราะธรรมชาติหรือดับไปเพราะการให้อภัย นะ ก็อยู่ที่ผู้ปฏิบัตินะจะต้องไปพิจารณาเอาเองนะจะเป็นการ ยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นนะเพราะการให้อภัยนะตอนนี้การให้อภัยเนี่ยที่จะทำให้ความโกรธดับได้นั้น ก็ต้องเจริญสิ่งที่เรียกว่า เมตตานะเพราะการเจริญเมตตาบ่อยๆนะจะทำให้ความโกรธความพยาบาทนั้นหายไป นะ ดังนั้นสรุปได้ว่า นะโกรธแล้วหายโกรธเองนะกับโกรธแล้วหายโกรธเพราะให้อภัย ไม่เหมือนกันนะ โกรธแล้วหายโกรธเองเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดานะทุกสิ่งเมื่อเกิดแล้วต้องดับ นะไม่เป็นการบริหารจิต แต่โกรธแล้วหายโกรธเองนะเพราะการคิดให้อภัย นะเป็นการบริหารจิตนะเป็นการยกระดับจิตนะให้สูงขึ้นให้ดีขึ้นมีค่าขึ้นนะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในโอกาสต่อไป และที่สำคัญ ให้กดติดตามด้วยครับ